ครบอีกกี่ทีมครับอ่ามาแล้วภักดีจุมพล อ่าเช็คความพร้อมนิดหนึ่ง อีกหนึ่งทีมครับอ่ะขออนุญาต ขออนุญาตขานรายชื่อก็แล้วกันเนาะนะครับ แก้งคอครับแก้งคอมาครับเกษตรสมบูรณ์มาจัตุรัส ทรัพย์ใหญ่ หนองบัวละเหว บ้านแท่น บ้านแท่นครับเออขาดบ้านแท่นเห็นแล้วเสื้อลายลายผ้าขาวม้า บ้านแท่นอยู่ไหนครับตัวแทนขอตัวแทนหน่อยครับบ้านแท่นผมจะขาดบ้านแท่นเห็นแล้วครับคนขาดเออไม่ต้องไม่ต้องอ่านแล้วนะครับบ้านแท่นมาแล้วนะครับ ครับในเบื้องต้นครับจะประกาศผลทีมที่เข้าไปเล่นในรอบที่สองรอบต่อไปนะครับในโอกาสนี้พี่น้องพร้อมยังครับพร้อมที่จะรับฟังผลทีมที่จะเข้าไปเล่นรอบชิงชนะเลิศถ้าพร้อมแล้วเสียงปรบมือกับทั้งสิบห้าทีมนะครับ เอาละครับทีมที่หนึ่งครับที่จะเข้าไปเล่นในรอบที่สองครับได้แก่ ถ้าอ่านชื่อทีมใดขอให้ก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าวนะครับ อำเภอ อำเภอบำเหน็จนรงค์นะครับยินดีด้วยนะครับหัวหน้าบริมาเองครับบำเหน็จนรงค์ครับทีมที่หนึ่งครับ ต่อไปครับทีมที่สองครับที่จะได้เข้าไปร่วมในเล่น รอบที่สองครับ ทีมอำเภอ ได้แก่อำเภอ คอนคอนสวรรค์นะครับคอนสวรรค์นะครับยินดีด้วยนะครับทีมที่สอง และทีมที่สาม ครับขยับที่หนึ่งครับ ทีมที่สามที่จะเข้าไปเล่นนะครับรอบที่สองได้แก่อำเภอ อำเภอซับใหญ่ครับซับใหญ่ครับโอ้กองเชียร์ครับมาด้วยใจ ทีมอาทานศึกเลยนะครับทั้งกองเชียร์ทั้งผู้เล่นนะครับ และทีมต่อไปครับ ที่เข้ารอบนะครับทีมที่สี่ได้แก่ ทีมอำเภอ แก้งคอครับแก้งคอครับยินดีด้วยนะครับ ทีมต่อไป ทีมที่ห้าครับ ได้แก่ทีม เกษตรสมบูรณ์นะครับทีมที่ห้าครับ ทีมที่หกครับ ทีมอำเภอ อำเภอจัตุรัสนะครับยินดีด้วยนะครับ แล้วก็ทีมที่เจ็ดครับที่เข้าไปเล่นนะครับได้แก่อำเภอ หนองบัวละเว นะครับยินดีด้วยนะครับ และทีมสุดท้ายครับที่เข้าไปเล่นนะครับรอบที่สองได้แก่อำเภอบ้านแท่นนะครับยินดีด้วยนะครับ อ่าก็ยินดีสำหรับทีม